สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกแล้วค่ะ ค่ะ คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำไก่ทอด อกไก่ทอดขึ้นเกล็ดสวยๆ วิธีนี้นะคะทำขายได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ในคลิปวิดีโอแค่เลจะบอกวิธีทำแล้วก็เคล็ดลับอย่างละเอียดเลยนะคะ ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอฝากกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ มาก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูวิธีเลือกไก่กันก่อน แค่เลจะใช้อกไก่ อกไก่จะขึ้นเกล็ดสวยนะคะ ค่ะเมื่อเราได้มาแหละเดี๋ยวเราก็ทำการลอกหนังออกให้เรียบร้อยค่ะ อกไก่ทั้งหมดหนึ่งกิโลกรัมนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงหนังตรงมันเนี่ยเราก็ลอกทิ้งออกให้หมดเลยค่ะ เพราะว่ามันจะไม่ขึ้นเกล็ดนะคะ ตรงหนังเนาะ เรียบร้อยค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็นำมาหั่นชิ้นนะคะ ขนาดชิ้นค่ะก็อย่าให้เล็กเกินหรือว่าใหญ่เกิน ถ้าเราทำขายเนี่ยเราก็กะปริมาณเอาค่ะว่าชิ้นหนึ่งเนี่ยเรากะจะขายสักประมาณกี่บาทนะคะ ก็เท่าที่แค่แค่เลหั่นนะคะหนึ่งโลเนี่ยแค่เลหั่นได้ทั้งหมดประมาณห้าสิบชิ้นค่ะเพื่อนๆ หั่นชิ้นขนาดนี้นะคะเนี่ยตามในคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ ชิ้นไม่ต้องใหญ่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราชุบแป้งเนี่ยมันก็จะใหญ่ขึ้นนะคะ มันจะดูใหญ่เนาะถ้าใครทำขายเนาะ วิธีการหมักค่ะก็รสดีหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวต้องขออนุญาตไม่สวมถุงมือนะคะ แต่ว่ามือเนี่ยล้างทำความสะอาดแล้วค่ะขยำนวดแบบนี้สักประมาณ สี่ถึงห้า นาทีค่ะ จากนั้นนะคะเราก็หมักทิ้งไว้สักประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ หมักทิ้งไว้ในตู้เย็นยิ่งดีเลยนะคะ เครื่องปรุงจะได้ซึมเข้าเนื้อได้เร็วขึ้นค่ะ จากนั้นค่ะให้เราเตรียมน้ำใส่กระมังมาหนึ่งกระมังนะคะ ปริมาณก็เราจะแช่ไก่นะคะ กะให้ท่วมเนื้อไก่ค่ะ ค่ะ น้ำมันที่ทอดเราใช้เป็นน้ำมันปาล์ม น้ำมันปาล์มจุดเดือดเขาจะสูง จะทำให้ของทอดของเรามีความกรอบมีความเหลืองนานค่ะ เราก็ตั้งน้ำมันไว้นะคะ แป้งค่ะ แค่เลลองมาหลายตัวแล้วนะ ก่อนหน้านี้เนี่ยลองแป้งมาหลายตัวแล้วค่ะสำหรับแป้งทอดกรอบ ก็ขึ้นฟูสวยบางตัวก็ขึ้นฟูไม่สวย ที่แค่เลเลือกใช้แป้งทอดกรอบหมีคู่ดาวเนี่ยเขาขึ้นฟูสวยแล้วเวลาตั้งทิ้งไว้เป็นชั่วโมงเนี่ยเขาก็ยังมีความกรอบอยู่นะคะ ถ้าใครใช้แป้งตัวเนี้ยรับรองทำตามในคลิปจะขึ้นฟูมีเกล็ดสวยเหมือนกันแน่นอนเลยค่ะ มาเดี๋ยวเราลงมือทำกันเลย ก็นำไก่นะคะใส่ลงในกะละมังแป้งค่ะ มือนะคะสำคัญเลยมือเราจะต้องแห้งอย่าให้เปียกน้ำนะคะ เราก็ทำการคลุกแบบนี้ค่ะ โกยเข้าหาตัวแบบนี้นะคะ สามสิบ วินาที โกยเร็วๆได้เลยค่ะ เมื่อครบ สามสิบ วินาทีก็จับไก่ขึ้นมาแล้วสะบัดแป้ง เกล็ดจะขึ้นแล้วแต่ว่ารอบแรกเนี่ยเกล็ดจะยังน้อยมากนะคะ ก็ทำการสะบัดแป้งแบบนี้ค่ะ แล้วก็นำไก่ไปใส่ไว้ในกระมังน้ำที่เราเตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำทั้งหมด สาม รอบนะคะ เนี่ยค่ะ จากนั้นเราก็ใช้ที่คีบนะคะ อย่าใช้มือนะ อย่าให้มือเปียกค่ะ คีบเนื้อไก่แล้วก็นำมาใส่ไว้ในกะละมังแป้งเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ เราก็ทำการคลุกแป้งนะคะ อันนี้เป็นรอบที่สองแล้วเนาะ คลุกแป้งรอบที่สองค่ะ สามสิบ วินาที โกยเข้าหาตัวเร็วๆ ให้ไก่เนี่ยมันม้วนๆ แป้งม้วนๆแบบเนี้ยได้เลยค่ะ ค่ะ พอครบเวลาแล้วก็ทำการสะบัดเนื้อไก่แบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปแช่น้ำค่ะ อันนี้เป็นรอบที่สอง เกล็ดขึ้นเยอะมากกว่ารอบแรกนะคะ นี่ดูสิคะ นี่เริ่มขึ้นแล้วนะคะ เกล็ดสวยๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็ใช้ที่คีบ คีบจากกะละมังน้ำนะคะ แล้วก็มาใส่กะละมังแป้งเหมือนเดิม รอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะทำทั้งหมด สาม รอบค่ะ คลิปที่แล้วเนี่ยแค่เลเคยทำแบบสองรอบไปนะคะ สองรอบเนี่ยเกล็ดก็สวยค่ะ แต่ว่ามันขึ้นเกล็ดน้อยกว่า สาม รอบเนาะ ครั้งนี้เราจะทำสามรอบให้ทุกท่านได้ดูกันค่ะ รอบที่สามนะคะ ก็โกยแป้งให้ม้วนๆเข้าหาตัวแบบนี้ทั้งหมด สามสิบ วินาทีเหมือนเดิมเลยค่ะ เคล็ดลับอย่างหนึ่งเลยนะคะที่แค่เลยอยากจะแนะนำนะคะ เวลาเราคลุกแป้งแบบนี้เราต้องทอดเลยนะคะ แค่เลจะไม่คลุกแป้งไว้เยอะๆแล้วก็ทอดทีเดียว แบบนั้นมันจะทำให้แป้งโดนลม พอแป้งโดนลมแล้วมันจะเหนียวค่ะ เนี่ยค่ะรอบที่สามเกล็ดขึ้นเยอะสวยมากๆเลยนะคะ รอบนี้แหละค่ะ เราสะบัดแป้งเนี่ยค่ะแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ทอดเลยจะไม่พักทิ้งไว้ให้เขาโดนลมค่ะ เนี่ยค่ะ พอน้ำมันร้อนก็ทอดได้เลยค่ะ พอเราทอดไปเนี่ยทุกท่านจะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ฟังเสียงก็รู้เลยค่ะเนี่ยค่ะ เกล็ดจะขึ้นฟูทันทีเลยนะคะ ก็ภาชนะในการทอดนะคะ แค่เลยแนะนำให้ใช้เป็นหม้อหม้อหูแบบนี้ค่ะ ทอดค่ะ ทอดไปเรื่อยๆนะคะ พอเริ่มเหลืองเราก็ทำการตักออกได้เลย เกล็ดขึ้นสวยมากๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ ดูสิคะ ทำง่ายไหมคะเพื่อนๆค่ะทำง่ายเนาะใครยังไม่เข้าใจก็ลองย้อนกลับไปคลิปวิดีโอตอนเริ่มต้นแล้วก็ดูอีกรอบหนึ่งจะเข้าใจค่ะ นี่เราก็คลุกแป้งโกยแป้งแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็ทำการทอดโอ้ชิ้นนี้เกล็ดสวยมากๆเลยนะคะเนี่ยแค่พอสะบัดแป้งแล้วเกล็ดขึ้นฟูเต็มเลยค่ะ ค่ะไก่ทอดขึ้นเกล็ดสวยๆแบบนี้นะคะหนึ่งโลที่แค่เลทำการหั่นแล้วหมักเนี่ยได้ประมาณห้าสิบชิ้นค่ะเราก็ลองคูณปริมาณเอานะคะว่าต้นทุนเราเท่าไหร่ถ้าเราจะขายเราจะขายชิ้นละเท่าไหร่แต่รับรองว่าเกล็ดสวยแน่นอนใช้แป้งยี่ห้อนี้ตั้งทิ้งไว้เป็นชั่วโมงไก่ก็จะไม่เหนียวยังกรอบเหมือนเดิมเลยค่ะเพื่อนๆค่ะค่ะลองใช้แป้งตัวนี้รับรองทำออกมาได้เหมือนที่แค่เลยทำเป๊ะเลยลองทำดูนะคะ